วิดีโอนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่สำหรับคนที่อาจจะมีเรื่องราวที่รู้สึกว้าวุ่นใจนะคะ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกใจไม่นิ่ง ขอดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ พลังงานใบแรก ไพ่ขึ้นมาเลยว่า ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจว้าวุ่น ให้คุณไปสนุกค่ะ ร้องเล่นเต้นรำ เฉลิมฉลองค่ะ พาตัวเองไปทำในสิ่งที่จะได้รู้สึกขยับเขยื้อนร่างกาย หรือว่าพาสมองของเราอะค่ะ ให้เหมือนไปรับรู้พลังงานที่มันเพลิดเพลินสนุกสนาน เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศ อย่าไปจริงจังเกินไป พลังงานนี้ขึ้นมาแสดงว่าเหมือนไพ่อยาก support ให้สิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจว้าวุ่นเนี่ย ไพ่บอกว่าอย่าไปจริงจังกับสิ่งนั้นมากจนเกินไป ก็คืออย่าไปให้ค่าจนเกินไป หรืออย่าไปสูญเสียพลังงานของเราให้กับสิ่งนั้นมากจนเกินไป พลังงานของการเหมือน ลองมองนะคะ มองกระจกง่ายๆเลย มองตัวเอง พิจารณาตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไป มีอะไรแปลกไป หรือมีสัญญาณอะไรหรือไม่ หรือการลองพิจารณาตัวบุคคล ใครก็ตามที่อาจจะเป็นช่วงมีอิทธิพลอยู่กับคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ พลังงานหรืออาจจะมีสิ่งก็ได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่อาจจะมีอิทธิพล ลองดูซิว่ามันมีอะไรที่สะท้อนมาแล้วทำให้คุณได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไป หรืออะไรที่เหมือนกับคุณนะคะ หรือสิ่งเหล่านั้นน่ะอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่ดี เพื่อให้เราได้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ บางสิ่งในชีวิตของเราได้นะคะ เหมือนเป็นการพิจารณานะคะว่า เออ จริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีสัญญาณสิ มันต้องมีสัญญาณบางอย่างที่อาจจะเป็นข้อดีข้อเสียให้เราได้พิจารณาปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไข พลังงานของการหยุดพักนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณบางทีอาจจะเหนื่อยเกินไปด้วยนะคะ คุณอาจจะทุ่มเทให้กับงานอย่างมาก มันถึงเวลาที่จะพักเบรก ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยให้ตัวเองได้มีอิสระบ้าง ได้ทำในสิ่งที่เพลิดเพลินใจบ้างนะคะ บางทีอาจจะเหนื่อยเกินไปนะคะ มีพลังงานของการตอบปฏิเสธ พลังงานของการเลื่อนไปก่อน หยุดรอคอยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีบางอย่างที่อาจจะเหมือนเป็นเส้นทางเนาะ หรือเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้ว คุณกำลังลังเลว่าจะไปต่อดีหรือไม่ จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีหรือไม่ อาจจะมีเรื่องที่มันคุกรุ่นอยู่ในใจ หรือคุณมองเห็นเลยว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมัน มันดูอันตรายนะ ดูเสี่ยงนะ แต่อาจจะด้วยความที่ไฟกำลังมา หรือมันมีเลือดพุ่งพล่านนะคะ ที่เขาว่าเนาะ มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว รอไม่ได้แล้วนะคะ หรือมันต้องทำอะไรสักอย่าง มีพลังงานที่อาจจะให้ใจเย็นลง และแน่นอนหัวข้อของเราคือช่วงความไม่สบายใจนะคะ รู้สึกวุ่นวายสับสน นี่อาจจะเป็นช่วงที่ต้องไปสงบใจนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินใจหรือว่าอย่าเพิ่งไปผลีผามทำอะไรลงไปนะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆดึงตัวเองนะคะ ออกมาจากสภาวะหรือเรื่องราวเหล่านั้นที่อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ หยุดพักนะคะ ตอบปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น อย่าให้มันมีอิทธิพลต่อใจเรา แล้วคุณสามารถที่จะนั่งพัก หยุดพัก หาบรรยากาศที่อาจจะได้สนุกดีกว่า เพลิดเพลิน เพื่อที่จะเหมือนทำให้เรานะคะ เหมือนเบี่ยงเบนเนาะ ตัวเราออกมาจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ นะคะ พลังงานของการเหมือนอยากให้คุณเชื่อมั่นน่ะนะคะว่า คุณนั้นมีสิ่งดีงามอะค่ะ ที่รอคุณอยู่เนาะ รอคอยคุณ เป็นโอกาส เป็นความงามนะคะ เป็นสิ่งที่เขากำลังจะผลิบานเพื่อคุณ นั่นเป็นโอกาสนะคะ นั่นเป็นประตูนะคะ ประตูที่อาจจะเหมือน เหมือนกับเปิดเพื่อให้คุณไปสู่เส้นทางใหม่ คนใหม่ โอกาสใหม่ บรรยากาศใหม่ๆที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เข้ามาทดสอบท้าทายนะคะ ว่าคุณจะสามารถรับมือกับพลังงานหรืออารมณ์เหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ที่อยากให้คุณเชื่อมั่นไว้อะนะคะว่าคุณจะไม่ได้ต้องทนอยู่กับสิ่งนี้นะคะ ไปตลอดอย่างแน่นอน คุณมีสิ่งที่รอคอยคุณอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะคะ จะทำให้พอคุณย้อนมองกลับมาถึงสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้วุ่นวายสับสนใจเนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกว่า โอ้ มัน มันคุ้มค่าจริงๆกับการที่ เราได้ พบเจอเนาะแบบทดสอบนี้หรือว่าการที่ชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ มันต้องได้พบเจออะไรที่ ไม่สบอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่นั่นเป็นเพราะเส้นทางของการนำพาคุณนะคะ ไปสู่ สิ่งที่ดีงามกว่ามากๆเลย